นะคะได้กล่าวความรู้สึกขอเชิญพี่ยุ้ยปรบมือให้กับพี่ยุ้ยหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ แอดมินเราแอดมินที่ขออนุญาตยืนตรงกลางได้ไหมคะ
ได้ค่ะยืนตรงกลางได้เลยเชิญเลยค่ะ
จริงๆแล้วตื่นเต้นนะ พี่ขออนุญาตเกริ่นนิดนึงนะคะ ว่าการที่พี่รู้จักบ้านสิงห์เริ่มมาจาก สนุกเกอร์ค่ะ สนุกเกอร์เนาะ เหตุการณ์วันนั้นก็คือพี่ไปอยู่ใน การประกวดของนุกเกอร์โดยบังเอิญ พี่ไปหาผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง แล้วก็ได้เห็นน้ำตานุกเกอร์ แล้วก็ได้ติดตามนุกเกอร์แบบ จริงๆจะบอกว่าวันนั้นไม่ได้ประทับใจนุกเกอร์นะ ประทับใจแม่นุกเกอร์ คือเป็นผู้หญิงที่ต้องยิ้มทั้งที่ลูกชายมีน้ำตา แล้วพี่ก็เลยติดตามนุกเกอร์มาจนเป็นสนมสมพ่อ นานนานนานจริงๆ แล้วจะบอกว่า พี่ให้นิยามของนุกเกอร์เป็น ผู้ชายตามฝัน เขาตามฝันของเขามาตลอด พอจากนุกเกอร์พี่มาเจอน้องปาย พี่ให้นิยามของน้องปายคือ ผู้หญิง ผู้ชาย <laughs> ผู้ชายที่ตามหาความจริง เพราะว่าเขาเรียนจบแล้วเขาพยายามหาทางงานที่เขามีความสุข งานอะไรก็ได้ที่เขามีความสุข นี่คือผู้ชายที่ตามหาความจริง เมื่อสองคนมารวมกันจึงเป็น ความฝันที่เป็นจริง พอมาถึงน้อง ขออนุญาตถึงน้อง ออฟอาจจะไม่รู้ตัวว่าออฟพันกับพี่ตรงไหน ขอโทษนะต้องยืนทีละคนค่ะ วันหนึ่งน้อง ไลฟ์สดเป็นดีเจ คู่กับพี่ออน แล้วน้องออฟพูดคำว่า ผมไม่แน่ใจว่าเขามาดูนุกปายหรือมาดูผม พี่เข้าไปคอมเมนต์ว่า ออฟเก่ง ออฟให้ออฟมั่นใจ แล้วออฟก็ตอบกลับมาว่าในไลฟ์สดนั้นนะว่าขอบคุณครับพี่ ผมจะทำให้ดีที่สุด รู้สึกว่าอยู่หน้า TikTok พี่อันเนี้ย <laughs> ครับ นานนานนานมากแล้ว สำหรับน้องยีนนะคะ จากที่พี่ติดตามมาโดยตลอด ก็คือ เป็นพี่สาวที่น่ารักเนาะ เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่ โอกาสทางการศึกษา เรียกว่าไม่น้อยหน้าใคร แต่ก็เลือกที่จะมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ดำเนินธุรกิจ ที่ปลื้มใจมาก ค่ะ และสุดท้ายสำหรับบ้านสิงห์สระบุรี ที่เป็นคนแรกที่ตัดสินใจโอนเงินโดยที่ไม่รู้เลยว่า กิจกรรมครั้งนี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่า ที่ตัดสินใจโอนเลย ที่พี่เลือกบ้านสิงห์สระบุรี เพราะนิยามที่แอดมินให้ต้องขอขอบคุณแอดมินทุกคน แอดมินพูดคำว่า เราจะไม่มีบ้านนุกปาย เราจะไม่มีบ้านออฟ บ้านโอม บ้านแกปเปอร์ แต่เราจะเป็นบ้านสิงห์ซึ่งหมายถึงเราจะ support ทุกคน ขอให้น้องทุกคนโชคดีค่ะ แล้วก็เจริญก้าวหน้านะลูก
ขอบคุณพี่ยุ้ยมากๆนะคะ เป็นคำพูดที่ลึกซึ้งมากๆ ไม่ได้ส่งต่อบทความนี้ให้กับคนใดคนหนึ่ง